สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวนี้ครับกับไอติมลาเวนเดอร์นะครับของฟาร์มโทมิตะนะครับข้างหลังนะครับก็เป็นทุ่งลาเวนเดอร์นะจ๊ะก็ตัวนี้นะครับกินเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยลืมรีวิวนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวดูสภาพนะครับเออกินจนหมดแล้วนะครับ เออก็ประมาณนี้จ้ะอืมตรงนั้นนะครับ ที่ชอบคือ ไอติมนมของฮอกไกโดเนี่ยเนื้อเขานุ่มมากแล้วก็ แน่นมากดีมากนะครับเนียนนะครับเพราะว่าไอติมนะครับก็ทำมาจากนมนะครับ นมฮอกไกโดไงเขาคุณภาพดีนะครับดังนั้นก็ได้เนื้อนมที่ดีนะครับจะดีกว่าของเมืองไทยด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าในเรื่องของลาเวนเดอร์นะของเนี่ย มันให้กลิ่นที่มันมีละมุนนะครับแล้วก็มีความเข้มข้นนะครับตัวนี้กลิ่นจะอ่อนๆแต่ว่าให้รสชาติของลาเวนเดอร์จะเข้มข้นนะครับก็สำหรับใครที่แบบชอบแบบกลิ่นกลางๆอาจจะไม่ใช่นะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยรู้เลยว่าเขาเนี่ย ทำมาอย่างละเอียดนะครับคือรสชาติเนี่ยมันละมุนนะครับแล้วก็ใส่แบบ เนื้อความเป็นลาเวนเดอร์เข้าไปอ่ะมันก็จะแบบ รสชาติที่ดีมากๆนะครับก็คือว่ามันไม่เหมือนของลาเวนเดอร์บางเจ้านะครับที่เขาใช้อันนั้นรู้เลยอันนั้นเขาจะแบบสังเคราะห์แบบ แต่งกลิ่นแบบหยดสังเคราะห์นะไอ้นี่แบบเนี่ย original นะธรรมชาติมันจะมีความละมุนมากกว่านะครับโอเคครับก็ถือว่าอร่อยนะครับอร่อยที่สำคัญคือเฮ้ยมากินนมที่ฮอกไกโดเลยไอติมนมฮอกไกโดเนี่ยประทับใจมากเพราะเนื้อนมเขาจะจะมีความเข้มกันทุกเจ้าเลยที่ฮอกไกโดแบบทำได้ดีทำได้ดีนะครับละมุนมากละมุนมาก ส่วนรสชาติก็โอเคอะนะครับก็ได้ความเป็นอ่อนๆออกมาแต่เฮ้ยนมฮอกไกโดอร่อยจริง ตอนแรกมันไม่น่าจะอร่อยขนาดนั้นหรอกเพราะเมืองไทยเราก็ทำนมฮอกไกโดขายใช่ไหมแต่พอมากินนมฮอกไกโดที่มันเป็นดอกของฮอกไกโดจริงอ่ะเฮ้ยมันอร่อยกว่าที่ไทยจริงๆอ่ะโอเคครับพี่จบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นไงนี่ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ